สวัสดีกวีดัดครับรีวิวถนนมาอีกแล้วครับ วันนี้เรามารีวิวถนนนะครับ โอ้โหนี่ถนนอะไรฮะถนน กาญจนาภิเษกตะวันเริ่มจะไปสู่ตะวัน ออกแล้วนะครับ กลับไปหาตะวันออกนะครับมาจากกาญจนาภิเษกตะวันตก อยู่ที่ตรงทางแยก บางไทรน้อยครับทางแยกนะฮะต้องเลี้ยวบางไทรน้อยจริงๆต้องเลี้ยวซ้ายไปครับ จากนี้ไปสระบุรี96 กิโลนะครับ ถามหรือพูดรู้ได้ไงดูจากนั่นนะฮะจาก ป้ายบอกครับ <laughs> แสดงเขาไม่รู้จริง เขาไม่รู้จริงครับพูดตามที่เห็นเห็นตามที่พูด นั่นนะฮะข้างหน้าแยกไทรน้อยที่สะพานรถวิ่ง แยกไปเลยครับเลี้ยวซ้ายไปเลย ส่วนตรงไปนี่ปทุมธานีกับสุพรรณบุรีนะครับเดี๋ยวสุพรรณบุรีก็จะเลยกวางขวาสมบัติบุรีครับตลาดสมบัติบุรีก็แยกออกไปทางสุพรรณได้
อีก 600 เมตร ชิดขวาเพื่อวิ่งต่อบนถนนกาญจนาภิเษก ทางพิเศษกาญจนาภิเษก
ครับทางจนาการถนนกาญจนาภิเษก กาญจนาภิเษกนะฮะทางพิเศษครับท่านผู้ชม
ชิดขวาเพื่อวิ่งต่อบนถนนกาญจนาภิเษก
ตอนนี้กำลังทำ ถนนใหญ่โตเลยครับนี่ฮะเมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้ครับ
ขับต่อไปบนทางหลวงสายเอเชียหมายเลข2 อีก 11 กิโลเมตร
นี่ฮะขวามือฮะตลาด เมืองใหม่สมบัติบุรีครับอยู่ใกล้ๆกับทางแยกสุพรรณนะครับ นี่แยกซ้ายสุดไปสุพรรณนะแล้วก็ข้างล่างก็เป็นสะพานกลับรถ นี่ฮะท่านผู้ชมดูฮะ นี่ แต่ว่าเรานี่ไปทาง <coughs> ปทุมธานีครับ ก็ปทุมธานีกับนนทบุรีก็เป็นรอยเขตเชื่อมต่อจังหวัด2จังหวัดครับซึ่งกรุงเทพก็เชื่อม3จังหวัดครับนนทบุรีปทุมธานีและก็กรุงเทพล่างสุดนะครับ อยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับรีวิวถนนกาญจนาภิเษกกำลังทำใหญ่โตเลยครับ ฝีโอ้โหใหญ่โตจริงๆครับ เมื่อก่อนนะพอมาแถวตรงนี้นะฮะ ขอโทษนะเป็นยังไม่มีอะไรเลยนะ ถนนก็ธรรมดานะครับก็คือ6 เลนไปมาสวนไม่ใช่สวนนะ6 เลนนั่นแหละแล้วก็มีบางช่วง ก็คู่ขนานแต่พอพ้นตรงนี้ไม่มีคู่ขนานนะแต่ตอนนี้ไม่ได้เลยนะมีทั้งคู่ขนานมีทั้ง6 เลนมีทั้งทำใหม่โอ้โหสุดยอด เมืองไทยใหญ่อุดมน่าอยู่ครับเมืองไทยน่าอยู่ใครบอกไม่น่าอยู่ ประเทศเราเนี่ยสบายสบาย นี่เอาที่เพื่อนเพื่อนที่ว่าเขาเคยไปต่างประเทศนะฮะอย่างเซเว่นนะขอโทษนะหรือว่าห้างนะครับ เขาต้องขับรถเข้าเมืองนะฮะ แล้วถึงเวลาช่วงเย็นเขาไม่มีหากินได้นะแต่เมืองไทยเนี่ยโอ้โห จะกินช่วงไหนก็ได้นะครับ ฝรั่งมาบ้านเราเวลาเข้าปั๊มปตท.นี่ตกใจเลยท่านผู้ชม โอ้โหมีของกิน24 ชั่วโมงจะกินอะไรก็ได้ครับ นี่ผมอยู่เลนกลางนะครับแต่ว่าผมปัดกล้องไปทางขวา พอปัดไปทางขวามันอยู่เลนขวาใช่ไหมไม่ใช่นะฮะ แล้วเพื่อนๆไม่ดูเดี๋ยวรถทางขวามาคอยดูนะ ช่องขวามานะเขาจะแซงเราไป นี่ผมตั้งใจให้เขาแซงนะฮะที่เพื่อนจะได้เห็นว่าผมไม่ได้อยู่เลนขวานะผมอยู่เลนกลางครับแต่กล้องอ่ะผมปัดไปทางขวา พอปัดทางขวาเหมือนอยู่เลนขวานะฮะท่านผู้ชม นี่เห็นไหมเดี๋ยวมันจะมีรถกระบะ หรือว่ารถ ส่วนตัวรถสปอร์ตเห็นไหมก็ไปขวาไหมท่านผู้ชมเห็นไหม ถ้าผมอยู่ขวานะก็ชนผมเละเลยครับจริงไหมสรุปผมอยู่เลนกลางนะครับนั่นก็แซงไปแล้วฮะ นี่อย่าลืมนะครับดูคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดติดตามให้หน่อยครับ ตอนนี้เข้าเขตปทุมธานีแล้วยังครับเกือบแล้วครับ นี่ กำลังทำใหญ่โตมโหฬารนะครับถนน เดี๋ยวตรงนี้ช่วงนี้ก็จะทำไอ้เหมือนกับฝั่งด้านซ้ายสุดนะซ้ายสุดสะพานสูงใช่ไหม นี่เดี๋ยวก็ทำเหมือนกันเลยครับ นะ ทีนี้ ข้างล่างก็จะมีร้าน ตึกรามบ้านช่องด้วยใช่ไหม ต่อไปก็ขึ้นสูงฮะซัดยาวเลยให้มันท่านผู้ชมดูไหม ก็ โอ้สุดยอดสุดยอด ตอนนี้ จิงกับเจ๋งกำลังจะออกแล้วครับ ปั๊มมันไม่ได้เลยครับ นั่นแหละครับเหมือนกันเลยครับทนตั้งนานแล้วครับ ก็ขี้เกียจโอ้กู้กันหนานะครับตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆก่อนครับ มันมีรถถนนวิ่งไหมฮะนี่ไปได้นะคู่ขนานไปได้แล้ว ขอให้วิ่งนะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วช่วงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็หาปั๊มหน่อย รีวิวอะรีวิวถนนที่เขาทำขึ้นมาใหม่ขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห โอ้แม่เจ้ากลับรถตรงนี้ ผมเลยช้าไปนิดนึงอ้าวไปโลดครับคู่ขนานที่เจ๋งที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ครับ เส้นกาญจนาภิเษกครับเดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่ก็จะเอารวมกันมัน แท่ง barrier นี่ไม่รู้ก็เอาออกหรือเปล่าครับหรือว่าตีถนนเข้ากันน่าจะใช่ฮะ ไม่ต้องคู่ขนานแล้วครับตีเข้ากันเลยครับ โอ้แต่ว่าถ้าใครอยากออกซ้ายก็ซ้ายได้นะ อย่าพูดสับสนอย่าโดนด่าครับอ้าว อะไร คู่ขนานนิดเดียวหมดแล้ว หมดแล้วครับท่านผู้ชม ก็คือเขาทำถนนไปว่าเขาไม่ได้ฮะเราก็ต้องตีเข้าขวาต่อครับ ตีเข้าซ้ายไม่ได้นะตีเข้าซ้ายนี่ยูเทิร์นกลับนะท่านผู้ชมอ่ะออกก็ออกไปเส้นหลักต่อเขากำลังทำไม่เสร็จครับเชื่อมต่ออยู่ อย่าฝืนนะพี่อย่าฝืนฝืนพี่ก็เดี๋ยวก็ยูเทิร์นกลับเพราะมันไปไม่ได้ เขาทำงานอยู่แกเริ่มลังเลแล้วลังเลแล้ว ขับช้าแล้วขับช้าแล้ว ถนนหมายเลข9ก็คือ3901นะครับ โอ้โหน่าไม่รู้สั่นหรือเปล่านะแต่กล้องสั่นเหลือเกินโทรศัพท์ แกว่งขึ้นแกว่งลงนะ ป้ายเนี่ยก็ปิดไปหมดแล้วกันนะปิดไว้ ก็ยังไม่เปิดใช้แต่ก็ได้ปิด เดี๋ยวขอก้าวเลนขวาหน่อยครับ อ๋อก็ขึ้นกันแล้วเราก็ไม่ขึ้นตามโอ้โห ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรเราขึ้นตอนไหนก็ได้ดูเดี๋ยวก็ทำนะ ข้างหน้าคือทางแยกนะขึ้นสะพานไปถนนราชพฤกษ์ เราไม่ขึ้นนะเราไม่ได้ขึ้นอะไรไปเรื่อยๆก่อน คือถนนเก่าของเขานะถนนเก่าแล้วก็ทำใหม่ปรับปรุงใหม่หมด ตรงนี้ก็ทางแยกถนนราชพฤกษ์นะครับที่จะขึ้นไปทางสะพานข้ามฝั่งไปด้านขวา ผมจบคลิปก่อนนะครับเพราะมัน8 นาที9 นาทีแล้ว เอา10 นาทีก็ได้ฮะ10 นาทีก็ได้ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาก่อนครับ เดี๋ยวจะได้ดูคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะเข้า ทาง ที่เขาทำเสร็จใหม่ๆฮะเข้าซ้ายตรงนี้ครับ เนี่ยซ้ายเนี่ยขึ้นไปอีกแล้วครับขึ้นไปวิ่งไปวิ่งไปเลยครับโอ้โหนิ่มเลยครับไม่ทันได้ขึ้นเลยนิ่มเลยครับ <laughs> เสร็จแล้วครึ่งกว่าซี่กว่างซ้ายแล้วก็ซี่กว่างขวาสุด ตรงกลางเดี๋ยวก็ปรับใหม่ครับ ผมว่าน่าปรับให้เสมอกันดีที่สุดไม่ไปโลดกับท่านผู้ชม ขอตัดคลิปก่อนนะเดี๋ยวดูคลิปต่อไปครับ